สวัสดีครับ GuichaiGaming ครับ มาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตประจำวันที่ 25 พฤษภาคม สองห้าหกสี่ อาทิตย์นี้เน้นไปที่การแข่งขันม้าทั้งหลายอีกหนึ่งอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็น PVP หรือ Free Roam นะครับ อาทิตย์นี้ rockstar อัปเดต แปด การแข่งขันม้าใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Standard Races Open Races Target Races หรือ Open Target Races แต่การแข่งขันก็จะเกิดขึ้นในพื้นที่ใหม่ แปด แห่งนะครับผมบนแมปนี่แหละ อาทิตย์นี้อ่า rockstar เลือกที่จะ Copy Paste ทุกสิ่งทุกอย่างจากอาทิตย์ที่แล้วมานะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้หรือคุณ เห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ กรุณาช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผม โบนัสประจำสัปดาห์นะครับ การเข้าเล่น Featured Series ใน PVP ที่เกี่ยวข้องกับการแข่งม้าในอาทิตย์นี้ จะได้รับ rdo ดอลลาร์และ EXP คูณ สาม นะครับสำหรับผู้ที่เข้า เป็นที่ หนึ่งถึงสาม จะได้รับข้อเสนอลดราคาอานม้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันกับการแข่ง ใน Posse versus นะครับ การแข่งม้าใน Posse versus นะครับ ใน Free Roam จะได้รับ EXP คูณ สาม ครับผม สำหรับคนที่ชอบดูแลม้าเป็นพิเศษอาทิตย์นี้ก็เหมือนเดิมครับ ที่โรงม้าสามารถไปรับ Horse Care Package ได้ฟรีครับผม ของลดราคาประจำสัปดาห์ครับ อย่างเช่นอย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ครับ Copy Paste ครับ เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลยครับ ม้าพันธุ์ที่ใช้ในการแข่งขันทั้งหลายนะครับ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ กระเป๋า ของอานม้า และก็ที่วางเท้านะครับ ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปืน Evans Repeater ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ธนูลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชุด Outfit ทั้งหมดรวมถึง Outfit ของอาชีพด้วยนะครับ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เสื้อผ้า Limited Time Item เดี๋ยวก็คืออันนี้ต้องอธิบายเพิ่มเติมเสื้อผ้า Limited Time Item เป็นครั้งแรกที่ติดต่อกันมาตอนนี้จะครบเดือนแล้วครับ ที่เหมือนกันมาถึงครบเดือนแล้วนะฮะ แต่ก็เดี๋ยวมีโชว์เคสให้ท้ายวิดีโอเหมือนเดิมครับผม หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ผมไลฟ์เกม reddeadonline ทุกวันช่วงเวลา หกโมงเย็นทาง GuichaiGaming ทาง Facebook นะครับ ขอขอบคุณที่รับชมครับ
Okay, hope y'all like this one. <laughs> We sure do.